นะคะ สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้หงส์ ชาแนลนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้มีความสุขในการรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ มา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 แกะขนุนกันนะคะหมักมี่หมักมี่ ทุเรียนทุเรียนทุเรียน <laughs> เมื่อวานน้องอิสระบอกว่า ทุเรียนไม่ใช่ ขนุนนะคะมาหนุน แห้งๆค่ะ นี่นะคะนี่นะคะ แห้งนะ แห้งนะ แห้ง แห้งมากนะคะ อร่อยนะคะอร่อยแซ่บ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  ช่วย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 กินใช่ไหม <laughs> น้องไม้บอกช่วยกินช่วยกิน มาเลยมาเลยน้องไม้มาเลยมาเลย มามามาน้องรักมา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  ตื้อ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 ศูนย์ ขับรถเลยสิ ตามสบายเด้ตามสะดวกสบายมา แห้งแห้งขนุน ไม่แฉะนะคะ เนี่ย ไม่แฉะไม่แฉะ แฉะนะ อร่อยอร่อย นี่ก็กินได้นะคะเนี่ย อร่อยอร่อย เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ ดู เดี๋ยวนี้หลานสาว พี่ทั้งสองคนเรียน ไฟโน่ด้วย อ๋อ เขาชอบ การแสดง เก่งเก่งเก่ง เด็กสมัยนี้เก่งนะคะพี่ แห้งนะคะ แห้ง ไม่แฉะนะคะขนุน นี่ขนาดโดนฝนนะเนี่ย นี่อร่อย ที่เขากินกับอะไรนะลอดช่องใช่ไหม หรือว่าทับทิมกรอบ เนี่ย รวมมิตรอะไรเงี้ยจะใส่นะ อันนี้อร่อยใจอันเนี้ย เอาไปทางไหนเนี่ย เอากล้องอยู่นี่ <laughs> เราเรียกหมากมี่ แต่ทางเหนือเรียกหมากขนุนนะคะ ขนุน เนี่ยอาบน้ำเสร็จแล้ว ผมยังไม่ไปไหนเลย ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลย ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลยค่ะ ชมให้เจ๊หงนะคะ ทั้งลมบนลมอากาศนะคะ ทั้งชมคลิป ทั้งเข้ามาละดูไลฟ์สด คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ สวยเด้